สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 17 เดือนตุลาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 ค่ะมื้อนี้แอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางต่องวดนะคะ จากเซียนบุรีรัมย์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แนวทางของเซียนบุรีรัมย์งวดที่ผ่านมานะคะเขามาเป็น 2662 นะคะพี่น้อง แล้วก็ในโค้งสุดท้าย เซียนบุรีรัมย์เราเน้นให้ เซียนบุรีรัมย์เราเน้น วิ่ง 2 เด่น 2 นะคะพี่น้องคะแล้วก็จับคู่กับมี 2662 นะคะพี่น้องคะเมื่อนี้นะคะ สูตรที่เซียนบุรีรัมย์เรานำมาให้นี่บ่ธรรมดาค่ะพี่น้องเขามาแล้ว 18 งวดนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรกับที่เราโค้งสุดท้าย เสาร์มื้อวันที่ 16 แล้วพี่น้องสูตรนี้แนวทางตัวเลขสีน้อยลงสีน้อยตัวเลขสีน้อยคือ 2 ตัวนี้สี4คู่เท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็มีเลข 3 ตัว4คู่คือกันนะคะสีน้อยกว่า แนวทาง งวดแรกที่เราปล่อยมาเนาะพี่น้องเนาะเรามายึดเอางวดนี้ เรามายึดเอาสูตรนี้สูตร 18 งวดนี้นะคะพี่น้องคะสำหรับงวดมื้อวันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะเอาแนวทางมานี่ของเซียนบุรีรัมย์นะคะ สูตร 18 งวดนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ดีแล้วครับ
จ้าอาจารย์สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับเบิ่งแล้วรวยครับผม
ค่ะอาจารย์
เริ่มเลยนะครับเนาะ
เริ่มเลยนะคะอาจารย์
ไอ ครับผม เด่นเด่นบนล่างครับผม
เรียนบนล่างค่ะ
ครับ วันนี้เด่นเป็นที่เก้าครับผม
ค่ะ
ครับผมผู้ชุด
ค่ะ
29
29ค่ะ
39
39ค่ะ
49
49ค่ะ
59
59ค่ะ
ครับผม59นี่เป็นตัวเด่นนะครับนี่59เป็นตัวเด่น
ได้ค่ะอาจารย์
ครับผม ครับวันนี้3ตัวครับผม
ค่ะ
059
059ค่ะ
059แล้วก็259
259ค่ะ
659
659ค่ะ
859ครับผม
859ค่ะ
ครับ แนวทางอันนี้เด่นบนรางเลยครับที่ชุดนี้
โอ้
ครับผม
ชุดนี้เป็นบนล่างเลยค่ะอาจารย์
อันนี้เป็น ครับผมเป็นสูตรใหม่ครับผม
ค่ะ
ครับผม สูตรเก่าเปลี่ยนแล้วบัดนี้เปลี่ยนสูตรใหม่ครับผม
โอ้
สูตรนี้เช็คแล้วมันเดินดีครับ
คือสูตรที่อาจารย์ให้มางวดวันหนึ่งหันคือตอนนี้บ่ได้ใช้แล้วแม่นบ่อาจารย์อาจารย์มาใส่สูตรนี้สูตรใหม่ปัจจุบันแม่นบ่คะอาจารย์คะ
ครับผมครับครับ
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดคู่กันมาบ่คะหรือว่าจั่งใดคะอาจารย์
อันนี้เป็นสูตรใหม่ครับ ครับผมเฮ็ดเราดึงตัวเด่นแต่ละนี่มาใส่กันครับ
อ๋อจ้ะๆอาจารย์
ครับแต่ว่าเอาสูตรใหม่เป็นตัวยืนมานี่
แต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ครับก็ดึงว่านี่ก็ดึงได้เด่นที่เก้าบนล่างครับ
จ้ะโอ้แต่ว่าสูตรนี้สิน้อยกว่าสูตรบางหนึ่งหั้นเนาะอาจารย์เนาะค่ะ
สูตรพวกนั้นมันไอ้นี่มันหลายครับผมสูตรนี่ปรับใหม่ให้มันน้อยลงมันหลายเกินกว่า ครับผม
จ้ะ ค่ะอาจารย์
ครับผมก็เน้นไปที่59ครับผมไอ้นี่กันเน้นไปที่59
บัดนี้อันซุ่มสามตัวนี้อาจารย์เน้นคู่ใดคะอาจารย์คะ
บนล่าง สามตัวนี้เน้นไปที่ไอ้659
659นะคะอาจารย์ ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะสูตรเด่นสูตรนี้โอ้สูตรใหม่สูตรนี้อาจารย์เฮ็ดควบคู่กันมาสูตรนี้ เข้ามาจักงวดแล้วนะคะอาจารย์สูตรนี้สูตรใหม่นี่
เน้น659เลยนะครับกับ259ครับผมอันนี้มันเดินมาตลอดครับผมเดินมาไอ้ตัวนี้เดินมา18งวดคือกันแต่ว่า ตัวนี้มันน้อยชุดบางทีไปเอาชุดเก่าบัดนี้เขามาลืมชุดนี้บัดนี้อันนี้มันเข้ามาตลอดแต่ว่าเขาไม่ได้เอามาใส่ไงครับสูตรนี้ครับเป็นสูตรไอ้เก่าคือกันแต่ว่าเอามาลืมใหม่นะครับผมครับ
โอ้คือ สูตรเก่ามาหรือไม่แต่ว่าสูตรนี้18งวดร่วมกันกับวังหนึ่งหันเป็น18งวดงวดนี้เป็นงวดที่19แม่นบ่อาจารย์คะ
ครับผม
อ๋อ
มันเป็นสูตรไอ้ดั้งเดิมที่ใส่คู่กับโตอีกสูตรนั่นนะเอามารวมกันบัดนี้สูตรนั่นมันพลาดกับสูตรนี้มันไหลบัดนี้สูตรนี้เขาบัดนี้ครับ
อ๋อ โอ้ค่ะค่ะอาจารย์ จ้ะจ้ะ
ไอ้รอบนึงไอ้ มันไปเข้าไอ้6226ครับงวดนึง
แม่นค่ะ
บัดนี้ บ่ได้เอามา นี่บัดนี้ผมไป มาจับช่วงที่ส่งไปช่วงหลังนะครับ ที่ว่า
อ๋อช่วงหลังที่อาจารย์ส่งมาเข้ามาในไลน์นั่นบ่คะ
เน้นสองตัวเดียวนะครับ
โอ้โอ้อันนั้นคือสูตรที่อาจารย์ส่งเข้ามาในไลน์คือสูตรนี้เนาะ อาจารย์คะ รู้สึกสิบ่ค่อยมีคลื่นเนาะอาจารย์คะ เดี๋ยวเบิ่งแล้วรวยโทรใหม่นะคะรู้สึกสิบ่ค่อยมีขึ้นปานใด พี่น้องคะ บ่แน่ใจว่าอาจารย์เล่าแบตหมดหรือเปล่าเนาะอาจารย์พี่น้องอาจารย์เล่าสงสัยสิแบตหมดเพราะว่าโทรไปอาจารย์เราบ่ได้รับโทรศัพท์นะคะพี่น้องคะเอาเดี๋ยวไอ้สิมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังอีกรอบนึงนะคะคือสูตรนี้ที่อาจารย์เราให้มามื้อนี้นี่เป็นสูตรใหม่ที่ใส่เดินควบคู่กันมาแล้วก็สูตรนี้เดินดี18งวดแล้วเพราะว่ามือโค้งสุดท้ายนั่นอาจารย์เราก็ส่งมาให้เบิ่งแล้วรวยทางไลน์นะคะแล้วว่าเน้น2แล้วก็จับคู่มาให้พร้อมนะคะพี่น้องคะ คือเราส่งมามือเสาร์ของมือวันที่16เนาะพี่น้องเนาะไอ้ก็เลยลงคลิปประธานไอ้ก็เลยส่งเข้าให้พ่อแม่พี่น้องทางกลุ่มไลน์เพิ่นได้เบิ่งนะคะพี่น้องเดี๋ยวไอ้สิมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะสิเขียนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งงามๆแล้วก็สิมาสรุปให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะเอาก็มีจังซี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิแอดสิมาสรุปท้ายคลิปให้ฟังนะคะขอบบุญขอบคุณเซียนบุรีรัมย์นะคะสงสัยแบตเราสิเบิดไอ้โทรกลับขึ้นไปเราบ่ได้รับโทรศัพท์นะคะพี่น้องคะเอาเดี๋ยวมาฟังสรุปนะคะพี่น้องคะฟังสรุปพร้อมๆกันค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากเซียนบุรีรัมย์นะคะพี่น้องคะเซียนเล่า ว่าโทรศัพท์เล่าแบตบ่ดีนะคะสายก็เลยตัดไปเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ก็ มาสรุปให้นะคะพี่น้องคะแนวทางของเซียนบุรีรัมย์สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะเซียนเราว่าเป็นสูตรใหม่เข้ามาแล้ว18งวด งวดที่ผ่านมาเนี่ย ในโค้งสุดท้ายเช้ามือวันที่16นะคะช่วงประมาณ9โมงถึง10โมงเซียนบุรีรัมย์เราส่งเข้ามาให้ทางไลน์นะคะพี่น้องคะ เน้น2นะคะแล้วก็จับคู่ให้26นะคะพ่อแม่พี่น้องคะจับคู่ให้26นะคะ เป็นสูตรนี่แหละพี่น้องเป็นสูตรนี่แหละ เป็นสูตรอัน18งวดนี่แหละพี่น้องแล้วก็แนวทางตัวเลขสีน้อยน้อยกว่าที่เราลงไปนะคะอันนั้นเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะบัดนี้เราเลยมายึดสูตรนี้ตัวเลขสีน้อยลงก็เก่าแล้วก็เดินดีเดินเข้ามาเดิน18งวดแล้วนะคะเดินดีมา18งวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้นะคะบนล่างค่ะเด่นอยู่ที่9ค่ะเด่น9นะคะจับคู่มี0 5 9 2 5 9 6 5 9 8 5 9นะคะ2ตัวก็สิเป็น2 9 3 9 4 9 5 9เน้น59นะคะ3ตัวก็สิเป็น2 5 9 6 5 9นะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะกสิมีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง จาก เซียนบุรีรัมย์นะคะต่องวดนะคะหลังจากที่แนวทางของเซียนบุรีรัมย์แล้วเขามาเป็น26 62นะคะพี่น้องคะจึงได้กะนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเห็นแนวทางของเซียนบุรีรัมย์แล้วนะคะ ลอตเตอรี่มาขายพี่น้องหยิบจับเอาไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้พร้อมนะคะหาเทียมมีโชคไปน้ำกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของเซียนเปิ้นกับมีบ่หลายคู่2โตมี4คู่4หางนะคะชุดนี้เป็นบนบวกล่างนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ พิจารณาเบิ่งล่ะค่ะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากเซียนบุรีรัมย์ค่ะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางของเซียนบุรีรัมย์ ก็มีประมาณนี้นะคะ พี่น้องคะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้อง บ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ พี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ